สวัสดีครับ อยู่กับการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่เก้านะครับ สำหรับกระดานนี้ครับ ฝั่งสีขาวอาจารย์บุญสืบ ฝั่งสีแดงครูฮวดครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่สามครับ ซึ่งสำหรับกระดานนี้นะครับผมอาจารย์บุญสืบนะครับผมเผยไตก่อนนะครับโดยการเปิดทรงเป็นม้าโยงซ้ายนะครับผมและครูฮวดนะครับค่อยเปิดทรงเป็นม้าเทียมโคนนำเม็ดตามมาทีหลัง ต่อมาครับอาจารย์บุญสืบนะครับผมทำการบุกด้วยการปูสามเบี้ยริมกระดานฝั่งขวานะครับผมแต่ว่าครูฮวดครับผมทิ่มเบี้ยเข้ามาทำเบี้ยคู่ขนานกลางกระดานทำให้อาจารย์บุญสืบครับต้องกินตัดเบี้ยตัวนี้เข้าไป และต่อมาครับผมอาจารย์บุญสืบจึงทิ่มเบี้ยริมนะครับทำให้ตอนนี้นะครับผมหน้าเบี้ยของอาจารย์ทั้งสองท่านมีสามตัวเท่ากันดังนั้นแต้มจึงเสมอนะครับการที่กินเบี้ยเมื่อกี้ทำให้จากเบี้ยสี่ต่อสามเหลือสามเท่านะครับผม ต่อมาครับครูฮวดก็จะใช้ช่องทางเม็ดนะครับแต่ว่าอาจารย์บุญสืบก็ทิ่มเบี้ยเข้ามายันเอาไว้ ครูฮวดนะครับผมได้เดินมาและเดินโคนมานะครับเตรียมที่จะปะทะกันที่ คอควายสี่นะครับผม จึงต้องจำใจแลกโคนนะครับผมและโดนม้าของครูฮวดมากินโคนจับเม็ดอีก อาจารย์บุญสืบครับผมจึงใช้เรือผูกเม็ดและครูฮวดก็ใช้เรือยึดคลองขอไข่ครับ ต่อมาครับครูฮวดครับผมใช้เม็ดไล่ม้านะครับผมอาจารย์บุญสืบตัดสินใจยอมโยนม้าทิ้งแลกโคนนะครับ จากนั้นยังไม่พอครับผมอาจารย์บุญสืบนะครับผมต่อม้าทิ้งไปอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมครูฮวดเอาด้วยนะครับจึงแลกกันหมดไป และอาจารย์บุญสืบครับผมโยนโคนมาแต้มนี้นะครับผมหลอกจะให้เบี้ยหงายไปกินและจะได้กินม้านะครับครูฮวดจึงเอาเรือไปผูกดังนั้น อาจารย์บุญสืบเลยได้เอาโคนขึ้นไปผูกเบี้ยคว่ำด้านบนแทน หลังจากนั้นนะครับก็แลกเรือกันไป ครูฮวดครับผมเดินเรือมาจะกินเบี้ยคว่ำอาจารย์บุญสืบไม่ให้เลยเดินเบี้ยหนีนะครับ ต่อมาครับผมครูฮวดเดินเม็ดเข้ามาต่อนะครับผมซึ่งการต่อตานี้นะถ้าเกิดอาจารย์บุญสืบไม่กินนะครับผมก็เสียเม็ดฟรีนะครับผม อาจารย์บุญสืบครับผมก็หาทางจับกินม้าฟรีนะครับเพราะต้องการให้ขุนครูฮวดขยับนะครับผมแต่ว่าครูฮวดใช้เรือมาตีลุกแทน และกลายเป็นแต้มบังคับนะครับที่ทำให้อาจารย์บุญสืบเสียสองนะ อาจารย์บุญสืบนะครับก็พยายามจะใช้เรือนะครับเพื่อแลกเรือทิ้งนะครับผมแต่ครูฮวดคราวนี้ไม่ยอมแลกเรือแล้วนะครับผม แต่พยายามหาจังหวะนะครับผมจับเรือให้ได้ อาจารย์บุญสืบนะครับ ยิ่งทำการตีลุกขุนของครูฮวดมากเท่าไหร่นะครับผม เหมือนกับยิ่งเร่งให้ขุนของครูฮวด เดินเข้ามาหาขุนของตัวเองมากเท่านั้นนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับ ก็ยังพยายามต่อเรืออยู่นะครับผม แต่ว่าครูฮวดก็ยังไม่แลกอีก แต่ว่าใช้การตบกินเบี้ยไปก่อน จากตรงนี้นะครับผมเชิญรับชมนะครับผมว่าฝ่ายของอาจารย์ท่านไหนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้นะครับ ซึ่งกระดานนี้มีผลแพ้ชนะครับ ไม่ได้จบด้วยเสมอ และในการเดินตานี้นะครับผม อาจารย์บุญสืบยอมแพ้นะครับผมก่อนที่จะมีตาลุกจนอยู่ที่ชอชิงสองนะครับผมครับตอนนี้ผลการแข่งขันก็จะเป็นชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะตัดสินกันที่กระดานที่สี่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ